สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษค่ะประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะทั้งคนที่ว่างงานนะคะในเดือนนี้มีข่าวดีหรือเปล่าที่จะได้ งานไหมนะคะหรือคนที่ ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะในเดือนนี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของกิจการภาพรวมการงานจะเป็นอย่างไรขอดูหน่อยนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่8ถ้วยค่ะ3เหรียญนะคะ และเป็นไพ่9ถ้วย <coughs> ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะภาพรวมการงานของคุณในเดือนนี้สำหรับคนที่ว่างงานและต้องการหางานในเดือนนี้นะคะถามว่ามีโอกาสที่จะได้ไหม จะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้จะมีคนแนะนำนะคะงานให้คุณ นะอาจจะเป็นคนที่รู้จักเพื่อนนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรประมาณนี้เนาะจะมีการแนะนำนะคะ งานให้กับคุณถ้ามีเนี่ยก็ขอให้รับไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามจะเป็นงานที่เขาเรียกว่าจะเป็นแบบพาร์ทไทม์จะเป็นงานประจำหรืออะไรก็ตามอะค่ะอยากให้รับไว้เนาะมองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะเดินทางนะคะ มีการเดินทางเพื่อไปทำงานที่ไกลบ้านก็ได้ เนื่องจากคำแนะนำ เนื่องจากการชักชวนของบุคคลที่เรารู้จัก ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ เป็นพนักงานเงินเดือน เป็นพนักงานประจำนะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ เอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กร บริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้โยกย้าย ไปในที่ที่ดีขึ้นนะคะ ไปในที่ที่เจริญมากขึ้น สบายมากขึ้น ใครที่มองหาช่องทางหรือว่า เป็นโอกาสนะที่จะได้โยกย้ายกลับถิ่นฐานกับ บ้านเกิดอะไรประมาณนี้นะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ลองเขาเรียกว่ายื่นใบเขาเรียกว่าอะไรอะใบขอ อนุญาตหรืออะไรนี่แหละนะ นะคะ ในวงการของราชการก็จะมีการโยกย้ายอยู่นะ แล้วก็ ในส่วนของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่า บอสเจ้านายนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยมองว่าในสถานการณ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ยังสามารถที่จะพูดคุยขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำได้นะคะ แต่ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยนะคะ ทั้ง ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังหางานอยู่ หรือไม่ว่าคนที่จะเป็น เจ้าของกิจการในเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเอง ไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้นะ ก็มองว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะได้เจรจานะคะ ร่วมหุ้นร่วมลงทุน หรือได้ connection ใหม่ๆ ดีๆเข้ามานะคะ ประมาณนี้ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยก็อยู่ในกฎเกณฑ์ดีนะคะ ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางแต่อย่างใดนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในภาพรวมการเงินเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่10ไม้เท้า ไพ่แฮงแมนนะคะ Empress และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้ก็มองว่ายังคงประคับประคองไปได้ ยังคงประคับประคองไปได้นะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบยังคงมีอยู่ในเรื่องราวของการเงินนะคะ ก็ไม่มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังทรงตัวอยู่ได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ โชคลาภน่าจะยังไม่มีนะคะ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วยิ่งไม่มีนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ เงินนะคะ หรือโอกาสจะได้มาด้วยความเพียรและความพยายามของตัวเองเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่อยากเพิ่มเติมด้านไหนอีกบ้างนะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength นะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หนึ่งเลยนะ ก็อยากจะให้เขาเรียกว่าแบ่งเวลาให้ดี แบ่งเวลาในการพักผ่อนบ้างนะคะ ชาวเมษใครที่สังสรรค์บ่อยๆนะคะ อาจจะลดลงบ้างนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพเนาะ สุขภาพในเรื่องราวของเขาเรียกว่า ความดันโลหิตนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องราวของปวดศีรษะปวดหัวไมเกรน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้นะคะ น่าจะถ้าหากว่าคุณขวนขวายเนาะเพียรพยายามในการหาโอกาสในการก่อร่างสร้างตัวไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดี มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ริเริ่มทำอะไรดีๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร ขอคำแนะนำนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ควีนถือเหรียญขอโทษค่ะ เป็นควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ1นะ1เลยคือ การเจริญภาวนา มีสติอยู่กับตัวนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีเวลาที่จะไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีล8ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ทำที่บ้านก็ได้นะคะ ทำสมาธินะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เจริญสติอยู่กับตัวเองเนาะ 2นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ สัตว์พิการ สัตว์ยากไร้ สัตว์ป่วย โรงพยาบาลสัตว์ แบบนี้ก็ได้นะคะ 3นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสิ่งปลูกสร้าง นะคะ สิ่งปลูกสร้าง สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหารนะคะ ร่วมบุญเท่าที่กำลังของเราจะมี ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่จะเขาเรียกว่า ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ นะคะ หรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ ถวายแสงสว่าง ถวายน้ำ ก็สามารถทำได้นะคะ ชาวเมษนะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ